สัญญาณข่อยเริ่มสิเขาเขาอันนี้เหรอ สัญญาณเริ่มจะเข้าเขาอันอันเขาในสวน จากพุ่นนะหนึ่งเคพุ่นนะพี่น้องไปให้มือสองมือนึงแล้วก็ไปสอนหัวไปอันเก็บเห็ดเพาะยังมื้อเนี่ยพี่น้องคลิปดีดี สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทายเด้อค่ะคุณลงทุกอย่าง มามามาลงทุนไปไกลไปแบบเขายางไปเสียเขาไปเห็นนั่นเห็นน้ำตกเนี่ยยังไหลจอกจอกแจกแจกเขาก็ไปถ่ายเบิ้งซื่อๆน่ะพี่น้องเราลง ปังไหมพี่น้องปังมาคัก นะ กำลังจะเดินทางเข้าสู่สวนผึ้งราชบุรีเดี๋ยวพาไปดูภูเขาสวยๆน้ำตกสวยๆเพื่อนๆไปหาคลิป ไปเรื่อยอยู่ เงินดีอยู่ดูไบนะเงินดี ค่ะ ดีเนาะได้ไปเฮ็ดงานคุณอุบลคน คนอีหยังเนาะโอ้อันพี่น้องข่อยก็ขับรถซิ่งซิ่งพี่น้องข่อยก็ข่อยก็ย่านข่อยอันนั้นหัวสัก ข่อยลบออกไปแล้วคันข่อยบ่ลบเนี่ยข่อยเฮ้ยสิติดแดงเลยข่อยว่าติดติดแดงประมาณเก้าวันนะคะครั้งที่สองนี่เพิ่นเพจปิวเลยได้อพี่น้อง การเข้า โอ้ยอันบอกไปแล้วก็เจ็บคอ ขอกินกาแฟนี่เด้อพี่น้อง กาแฟกับมันกาแฟร้านนี้แซ่บแซ่บเนาะอยู่ตรงอันเขางูลาดบุรีเด้อพี่น้องผู้ใดทางชัยภูมิแล้วก็แล้วรถก็ติดค่ะติดแน่ จมยังจมเอียงพี่น้องเนาะ คุณมานีมานะ มะละกอก็มีอยู่แต่ยังไม่ดกแล้วคันข่อยบ่ลบเนี่ยข่อยเฮ้ยสิติดแดงเลยข่อยว่าติดติดแดงประมาณเก้าวันนะคะครั้งที่สองนี่เพิ่นเพจปิวเลยได้อพี่น้อง การเข้าไปตั้งค่า stream แล้วพี่ที่ทำด้วยกัน แกได้ตั้งค่าแล้วแมนยูจ้าคันคลิปปังได้เนี่ยพี่น้องบางทีคลิปเราปังปังท่านที่ที่นาทีนาทีหกหกหมื่นนาทียังมาถึงไหมจ้าเพิ่นกะเพิ่นกะบ่ได้วางให้โฆษณา stream ได้พี่น้องเขาส่งคลิปดูเพื่อนๆดูบรรยากาศ อู้ดอกไม้งามแต่พี่น้อง ไปไปนะนางแจ๋วแฟนเพจสวัสดีจ้า จ้าสวัสดี คุณอุบล เราก็อย่าทำผิดกฎเนาะเราก็อย่าทำผิดกฎทำงานส่ง เอ ไอ สม่ำเสมอ การที่จะทำคลิปเรียวนี่ก็แหละพี่น้องจริงๆเขาว่าว่าแมนเด้เขาเอาจากเอาจาก Facebook เขาน่ะแหละมาเขาเอาในโทรศัพท์ของเขามานั่นแหละแต่ว่าข่อยเอาไปลง Facebook แล้วแล้วนี่ข่อยเอามาลงเพจตั้งอยู่พี่น้องของอันเพจเนี่ยนะจ้าเพจไอ้ บ้านไร่เจนกมลเนี่ยจ้า แล้วการผู้ติดตามก็ซาซาพี่น้องมือละสิบคน เวลาเวลากลับบ้านก็อันไปทางอำเภอพ้นแหละจ้ากลับไปจอดรถอยุ่หมองอันปตทแหมวันนี้ก็ไปเลี้ยวเลี้ยวขวาเขาเพจเดี๋ยวมาจ้าลงทุกอย่างสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันซื้อเพจนี้มีแต่ซื้อยาวๆนะพี่น้องคือของข่อยแล้วของข่อยกับยาวกัน มานีมานะข่อย <laughs> แล้วก็อยู่เป็นหมู่ข่อย มาค่ะ มาคุยเรื่องกฎ กฎกฎก็ไม่มีอะไรมากเข้าสวนผึ้งค่ะ มาราชบุรี สวัสดีค่ะพี่โก้สุดแขน บรรยากาศตอนนี้ก็แวะ แวะ แวะ บ้านแถนเนาะอันพอดีบ้านอยู่นครปฐมนะจ้าบัดนี้บ้านอยู่นครปฐมเรามีอัน มีสวนอยู่อันสวนผึ้ง เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์กลางวัน กลางวันก็ทำงานค่ะ วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ออกมาต่างจังหวัด มาสวนผึ้งราชบุรี ได้มาสวนผึ้งราชบุรี สวัสดีค่ะ เพื่อนแจ๋วสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สิไปอ่ะอุ้ยสิไปหาหน่อไม้เพื่อนแจ๋ว ต่างแดนแฟนเพจสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ข่อยกะสิไล่ไปฮอดหมองสวนข่อยนี่แหละพี่น้องฮอดสวนแล้วกะสิ มันมันหาเงินกับปังปังอันเฮ็ดเลี้ยวกับให้อันได้ตังคาเร็วๆหอบเงินกลับประเทศไทยเฮาจากสามกระสอบผุนเด้อน้องเด้อ ช่วงแซ่บ คุณชิสนุพงษ์นี่แหมสวัสดีตอนบ่ายนะอันพิมพ์ซื้อไม่ข่อยในเด้อพี่น้องกับอันอันยังทักทายครับนี่แหม เดี๋ยวเข้าสวนแล้วพี่น้อง พี่น้องพวกเจ้าไว้เบิ่งทางเข้าสวนข่อยเด้อ ถึงไหนกันแล้วเนาะ ถึงไหนกันแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีครับทักทายครับสวัสดีค่ะคุณสมพงษ์คุณสมพรพงศิริสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแวะแวะมาทักทายให้กำลังใจสวัสดีค่ะเดียวได้การตั้งค่าดาวได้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 เงินจากดาวได้แค่สามอย่างเด้อค่ะของของ เฟซบุ๊ก แต่ว่าเพจนี้ได้ทุกอย่างได้พี่น้องได้ทั้งไลฟ์สดได้ตั้งดูใบเนาะกะสิว่าค่าครองชีพเพิ่นสูงเนาะพี่น้องเนาะเงินดีอยู่แต่ว่าค่าครองชีพมันก็สิสูง ฮ้อนอีหลีจ้าแม่นบ่อ่าเห็นน้องมันไปเฮ็ดงานเด็กแล้วบัดนี้ไลฟ์สดนำทางมันก็สิบ่เห็นหุงพี่น้องมันสิมืดแหมจ้า ผู้สาวต่างแดนแฟนเพจทักทายจ้าดูไปจ้าโอ้ยสวัสดีอยู่เด้คนมักม่วนสวัสดีครับสวัสดีค่ะนั่นล่ะข่อยเอาลงเอาหน่อไม้ใส่กะละมังแหมพี่น้อง ติดแดงไหมติดอันเป็นลำโพงแดงทั้งอาทิตย์หมดเกลี้ยงแล้วไม่มีคอนเทนต์จัดส่ง เอ ไอ แล้วค่ะ เขยสกลคนโคราชเป็นไดแน่นอนจ้า นาทีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ก็สิใกล้สิฮอดแล้วนะมั้งสี่สิบนาที ยังยังอีกหกนาทีเพื่อนเพื่อนอุ่นหนาฝาคั่งขอบคุณมากๆเด้อค่ะที่แวะมาให้กำลังใจ เพื่อนเพื่อนแวะมาให้กำลังใจห้าวิสิบวิก็ ส่งไปให้คนอื่นเบิงนำเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียนั่นล่ะส่งไปโหลดเดี๋ยวสิส่งเป็นวิดีโอเขาไปให้ ผู้สาวผู้สาวตกตกอยู่ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอันคอมเมนต์ข่อยคือบ่ไหล สวัสดีครับทักทายครับสวัสดีค่ะคุณสมพงษ์คุณสมพรพงศิริสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแวะแวะมาทักทายให้กำลังใจสวัสดีค่ะเพจนี่ยากอยู่แมนอีหลีแมนอีหลีอันคุณนั่นผู้เฒ่าต่างแดน เพจน่ะเป็นอย่างที่เติบโตช้ามากแต่ว่าเพจน่ะมันสิสะอาดเนาะมันสิบ่คือเฟซมันบ่ให้ฟัง น้องมันก็ไปไปมามาดอกไปเทละสามเดือนหกเดือนแต่ว่านางก็ไปเฮ็ดยวนสองสามปีแล้วล่ะ นางก็
หน้านี้ก็คงจะตกชุกอยู่หรอก
เลยจ้ามาเลยจ้ายินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวลงไล่บุญละพี่น้องสิพยายามอยู่บ้านหรอกจ้านางแจ๋วแฟนเพจสวัสดีจ้าพนคุณมานีมานะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องอู้บังฝ่ามืดฝ่ามัวมามาส่งกำลังใจให้ครับคุณเกษตรยั่งยืนแฟนเพจขอบคุณค่ะเบิ้งพี่น้อง อุ้ยเห็นภูเขาแล้วเพื่อนเพื่อนเห็นภูเขาแล้วสดชื่นสดชื่น ใกล้จะถึงสวนพึ่งแล้วคุณถนอมแฟนเพจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมอุ้ยวันนี้ เลยเยอะมากทำทุกอย่างแล้วก็คือเก่าเจ้าเจ้าอันนี้เด้อเจ้าเจ้ามีเจ้ามีเฟซอ่ะเจ้าลงเฟซทำส่วนตัวนะแม่นบ่ ขันจะนกธนาหรือยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสียซี อยู่ทั้งรถกับสิตาไหลๆบางหันกับกำลังสิว่าสิพิมพ์ลงบัดเนียน น้องไม่ข่อยไหมพี่น้องข่อยข่อยติดลำโพงแดงไหมพี่น้องพวกเจ้าเป็นบ่น้องไม่มันแหลมบ่พี่น้องคือจังได ข่อยข่อยแคบหน้าอันนี้ก็มาทักทาย คุยนานาสาระค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ ไลฟ์สดอยู่ก็เข้าไปเยี่ยมเยียนกันได้เด้อไปไปนะนางแจ๋วแฟนเพจสวัสดีจ้า จ้าสวัสดี คุณอุบล เดี๋ยวเข้าสวนแล้วพี่น้อง พี่น้องพวกเจ้าไว้เบิ่งทางเข้าสวนข่อยเด้อ น้ำทางมันก็สิบ่เห็นหุงพี่น้องมันสิมืดแหมจ้า ผู้สาวต่างแดนแฟนเพจทักทายจ้าดูไปจ้าโอ้ยสวัสดีเนาะได้ตั้งค่าอย่างไปจ้า โอ้ยบรรยากาศดีแท้พี่น้อง อู้เห็นภูเขาแล้วสดชื่นเพื่อนแจ๋วก็สิไป วันนี้เราก็กำลังที่จะ อ่านสื่อออกให้ เอ ไอ คนได้ยินเนาะคนจะได้เปิดค่าการมองเห็นได้ เพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะคนที่คนที่เป็นเจ้าของช่องคนที่ไลฟ์สดนะที่แวะมาเป็นกำลังใจกันขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่แวะมาเป็นกำลังใจเด้อจ้าเด้อพี่น้อง พี่น้องดีคุณมานีคุณมานีมาคุณมานีมานะไล่ไปนะ สิไปใส่เนาะจ้าไปสวนพึ่งจ้าพี่น้องกำลังสิไปเรื่อยอยู่ เงินดีอยู่ดูไบนะเงินดี ค่ะ ดีเนาะได้ไปเฮ็ดงานอยู่ข่อยบ่เจ็บคอดิ <laughs> ไลฟ์สดยามใดจะละฮอดเที่ยงคืน ไลฟ์ทีละสามชั่วโมงเนาะ สวนสวนป่าโคกคลิปลอยพุ่นละบ่คือบ่คืออันเฟซเนาะพี่น้องเนาะเฟซเฟซเฮาเอาเฟซส่วนตัวตั้งนะพี่น้อง เอาลงไปสิกันยอดวิวน่ะเป็นร้อยพุ่นน่ะจ้าผู้ติดตามกับนี่มากหลายๆให้เงินเต็มกระเป๋าได้จ้า ตอนนี้กฎเกณฑ์ออกมาเนาะเพิ่นก็บ่ให้เฮาแบบว่า บ่ให้เฮาที่ว่าเฮาได้ยอดเงินไปแบบเฮาย่างไปเสียเฮาไปเห็นนั่นเห็นน้ำตกเนี่ยมันยังไหลจอกๆแจกๆเฮาก็ไปถ่ายเบิ่งซื่อๆน่ะพี่น้องเราลง ปังไหมพี่น้อง ปังมาคัก จ้ากะยังบ่มีไหลเลยโอ้ใกล้แล้วล่ะพี่น้องขันพันกว่าคนก็ใกล้แล้วล่ะจ้า สู้ๆไลฟ์สดดูดูไลฟ์สดยืนยันตัวตนแล้ว
ขณะนี้ก็คงจะตกชุกอยู่หรอก